พี่ยุ้ยเล่าความเป็นมาของตัวเองก่อนที่จะมาร่วมงานกับคุณชัชชาตินิดนึงครับ
ค่ะ ก็พี่ยุ้ยนะ เกษราธัญลักษณ์ภาคนะคะ ก็ พี่ยุ้ยนะ เกษราธัญลักษณ์ภาคนะคะ จริงๆก็อาชีพแรกที่เป็นก็เป็นอาจารย์ที่จุฬาประมาณสักเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ
อื
ซึ่งก็เป็นที่ที่ทำให้ได้เจออาจารย์ชัชชาติ
ม ครับ
ก็อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันทั้งในในแง่เป็นอาจารย์ด้วยกัน แล้วพี่ชัชชาติก็มาเรียน เอ็ม บี เอ ที่คณะพี่ พี่อยู่คณะบัญชีนะคะ ก็ก็เลยรู้จักกันที่นั่น หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอดีคุณพ่อพี่ไม่สบาย พี่ก็เลยเข้ามาทำธุรกิจของครอบครัว ซึ่งก็เป็นธุรกิจมหาชนวันนี้ก็คือเสนา Development นะคะ ทำธุรกิจ Property คราวนี้ในช่วงหลังเนี่ยหลังจากที่อาจารย์พี่ชัชชาติเนี่ยนะคะเข้ามาสู่วงการการเมือง แล้วก็มา มาเปิดตัวใช่ไหมจ๊ะว่าจะลงสมัครผู้ว่าเนี่ยพี่ชัชชาติก็มาชวนพี่มาคุยกันนะนะว่าถ้ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากจะให้พี่เนี่ยไปร่วมทีมนโยบายด้วย นี่ก็คือที่มาจ้ะ
ครับ ตอนคุณชัชชาติชวนชวนกันนานไหมครับ
ก็คุยกันเป็นปีเหมือนกันนะ พี่เองก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถพอไหมหรือว่าเราอยู่ในจุดที่จริงๆแล้วเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่านะคะ จริงๆจุดตัวที่เป็นเป็นประกายจริงๆที่ทำให้พี่รู้สึกตัดสินใจเนี่ยก็คือว่าตอนเกิดโควิดแคมป์คนงานเนี่ยมันทำให้พี่รู้สึกถึงความยากลำบากของคนที่เวลาเจอ ไม่มีทางออก แล้วก็โดนพิษเศรษฐกิจโดนพิษ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะนะอย่างงวดนี้ก็คือโดนพิษของโรคภัยไข้เจ็บด้วยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามัน ลำบากจริงๆนะแล้วสิ่งที่เอกชนอย่างพี่ทำได้ในทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคือการให้เราเอาของไปให้แต่เอกชนเนี่ยจะไม่สามารถช่วยแก้ได้ถูกไหมคะวิธีการเดียวที่เราอยากที่เราจะช่วยแก้ได้เนี่ยก็คือการที่เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในมุมของ regulator ถึงจะช่วยแก้ปัญหาของคนที่ อาจจะต้องถูกแก้นะคะเช่นคนที่เป็นชุมชนรากหญ้าหรือเป็นชุมชนที่โดนผลกระทบจากระบบเศรษฐกิจในกรุงเทพมากๆเนี่ยนะจ๊ะ ก็เลยรู้สึกว่าก็ สักครั้งหนึ่งก็เลยตอบรับคำชวนของพี่ชัชชาตินะจ๊ะแล้วเข้ามาร่วมทีมค่ะ
พอตอบรับคุณชัชชาติมาร่วมทีมแล้วเนี่ย พี่ก็เริ่มลงพื้นที่เลยใช่ไหมครับ?
จริงๆพี่ลงพื้นที่ก่อนหน้านั้นคือที่ลงเนี่ยเพราะว่าเอาของไปแจก
ครับ อาครับ
นะคะ แล้วมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราลงในฐานะเอกชนเนี่ยพี่ได้แต่ให้
อืม
มันต่างกันมากนะพี่ให้ของแล้วพี่มักจะชอบถามว่าแล้วเมื่อของของที่พี่ให้เนี่ยได้กี่อาทิตย์เขาก็จะตอบกันบ้างถุงซึ่งปกติเราให้คือถุงยังชีพใช่ไหมล่ะในช่วงที่ผ่านมา
อืมครับ
เขาก็จะตอบว่าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์พี่ก็ชอบถามต่อว่าแล้วยังไงต่ออ่ะ บางคนก็จะตอบพี่ว่าก็รอลุ้นว่ามีใครให้อีกไหม บางคนก็ไม่มีคำตอบ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่รู้สึกมาเสมอคือว่าการให้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะจ๊ะแต่มันไม่สามารถที่จะจีรังได้สิ่งที่ดีที่สุดคือเราช่วยแก้นั่นก็คือนั่นก็คือที่มาค่ะ
ครับ แล้วพอพี่ลงพื้นที่แล้วเนี่ย ในฐานะที่เป็นทีมชัชชาติ ซึ่งจะต้องเข้ามาแก้ปัญหากทม
ค่ะ
เอ่อ พี่เห็นปัญหาอะไรเป็นพิเศษที่รู้สึกว่า <tsk> แหม่อยากทำทันทีเลย
เป็นคำถามที่ดีมากนะคะคือจริงๆแล้วสโลแกนที่สำคัญอันหนึ่งของพี่ชัชชาติเนี่ยคือว่าอยากให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับคนทุกคน จริงๆวันนี้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับคนบางคนมากๆเพราะมันสะดวกสบาย
ใช่ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ใช่เมืองที่น่าอยู่สำหรับคนอีกกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มนึงเลยนะคะดังนั้นสิ่งที่พี่อยากจะเข้ามาช่วยคือว่าพี่อยากทำให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ของกลุ่มคนที่วันนี้เขารู้สึกว่ากรุงเทพเป็นความท้าทายเหลือเกินหรือไม่น่าอยู่เลยหรืออยู่ยากเหลือเกินซึ่งพูดกันตามตรงก็คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยมากๆนะคะยิ่งยิ่งจะเป็นคนในชุมชนแออัดด้วยแล้วเนี่ยยิ่งทำให้เรายิ่งเห็นภาพว่ากรุงเทพเนี่ยคือความท้าทายของเขารายวันเลยนะว่าวันนี้จะผ่านไปได้ไหม มีหนี้ครัวเรือนมากมายมีหนี้นอกระบบมากมายจะผ่านไปได้หรือเปล่านี่คือการอยู่กรุงเทพของเขา ดังนั้นอันนี้คือสิ่งแรกๆที่พี่รู้สึกว่าอยากจะเข้ามาช่วย อันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่กับพี่ชัชชาติอาจจะคล้ายๆกันแล้วพี่ว่าอาจจะเพราะเราเป็นอาจารย์เก่าเหมือนกันนะคือว่าเรารู้สึกว่านโยบายที่ดีเนี่ย เป็นสิ่งที่ universal คือแบบ อยากเราอยากจะเปิดเผยอยากจะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ใช้วันนี้มีคนอื่นมาใช้ก็ได้นโยบายที่ดีนะคะ
อืม
ถามว่านโยบายที่ดีจะมาจากไหนมันต้องเป็นนโยบายที่แก้ได้จริงๆถูกไหมคะงั้นการลงพื้นที่พี่ว่ามันคือ asset ที่สำคัญที่จะทำให้เราทำนโยบายที่ดีได้ พี่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่มีประโยชน์ในการไปคิดในสิ่งที่เราทำอะไรไม่ได้แต่มันอาจจะมีประโยชน์มากกว่าในการที่เราจะคิดในสิ่งที่เราทำได้ อย่างเช่นเรารู้ว่าการลงพื้นที่เนี่ยมันคือ asset ที่ดีที่ทำให้เราสามารถคิดนโยบายที่ดีแล้วถ้าเกิดเราคิดว่าจริงๆแล้วในที่สุดวันหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เราก็ได้หรือเป็นคนอื่นเนี่ยสามารถหยิบยกนโยบายที่เกิดขึ้นจากการกลั่นกรองของการลงพื้นที่ที่ดีไปใช้เนี่ยแล้วมันทำให้แก้ได้จริงๆพี่ว่าพี่ก็ดีใจนะที่มันเกิดอย่างนั้นได้ถึงแม้จะไม่ใช่พี่เป็นคนทำก็ตาม พี่รู้สึกว่าวันนี้กรุงเทพที่มันเป็นความท้าทายของคนบางกลุ่มเนี่ยเพราะว่ารายได้เขาน้อยเหลือเกินเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคในการใช้ชีวิตขณะที่คนบางกลุ่มเนี่ยก็มีรายได้ที่ดีขึ้นดีขึ้นถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยโจทย์แรกๆที่พี่อยากจะแก้คือเรื่องนี้ ดังนั้นก็คงไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่พี่ลงชุมชนแออัดบ่อยๆเพราะพี่อยากจะเข้าใจว่าถ้าจะแก้แก้ยังไง เราลงชุมชนแออัดเนี่ยเวลาเราบอกว่าเราอยากจะแก้การเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่การแก้เรื่องเดียวไม่ใช่การแก้ที่ทำให้เขามีที่อยู่อาศัยแต่มันคือการแก้ในทั้งระบบนิเวศของเขา จุด ultimate ของพี่จริงๆเลยคืออยากให้ make sure ว่า generation ที่สองของทุกครอบครัวในชุมชนแออัดดีกว่า generation แรกที่อยู่วันนี้ ถ้าเราไม่สามารถทำให้ gen ใหม่หรือว่าลูกของคนที่เป็นชุมชนแออัดวันนี้ดีขึ้นได้นะ แสดงว่าเขาก็ต้องอยู่ชุมชนแออัดต่อไปเรื่อยๆถูกไหมแต่ถ้าเราเราสามารถทำให้ generation ที่สองหรือสามหรือสี่สำหรับบางบางครัวเรือนเนี่ยดีขึ้นได้เนี่ยแสดงว่าเขาก็มีโอกาสในการที่จะออกจากชุมชนแออัดหรือหรือที่เป็นปัญหาในปัจจุบันนะคะนั่นคือ ultimate แต่ว่าจะได้อย่างนั้นมาเนี่ยประกอบได้หลายเรื่องมากมันไม่ใช่เรื่องการแก้เรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วแต่ละชุมชนเองก็มี มีธรรมชาติของปัญหาที่แตกต่างกันบ้างเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยจึงเราเองก็ต้องพยายามทำความเข้าใจว่ามันมีอยู่กี่ประเภทและต้องแก้ยังไงก่อนแต่พี่ยืนยันว่าไม่ใช่แก้เรื่องเดียวไม่ใช่แก้ว่าทำยังไงให้เขามีที่อยู่ที่มั่นคง เรื่องเดียวไม่ได้ถ้าถึงเขามีที่อยู่ที่ดูเหมือนมั่นคงแต่เขาจ่ายเงินไม่ได้ แล้วเขาไม่มีรายได้ที่ชัดเจนก็ไม่ได้อีก แล้วถ้าเกิดสมมติระบบสังคมในชุมชนไม่ดีลูกติดยาเจนสองก็ไม่มีทางดีกว่าเจนหนึ่งอีกถูกไหมคะดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยระบบนิเวศในการแก้ปัญหาของชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอันนี้ก็เป็นโจทย์ ultimate อันนึงนะที่อยากทำให้ชุมชนหรือว่าชนชั้นล่างของกรุงเทพเนี่ยรู้สึกว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่มากขึ้น คือพี่ว่ามันมีบริบทของมันในแต่ละที่ว่าแน่นอนนะในแง่
ครับ
ultimate นะคะในแง่ ultimate สุดสุดทางเนี่ย ประเทศที่เป็น democracy เนี่ยคือหรือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์แบบควรจะเป็นอย่างนั้นทุกทุกจุดควรจะเลือก
ครับ
มันเราอาจจะลงลึกไปถึงขั้นว่าผู้อำนวยการเขตเนี่ยต้องเลือกด้วยซ้ำถูกไหมคะ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันมีบริบทของมันเหมือนกันว่าบางทีเนี่ยถ้าคนในชุมในจุดตรงนั้นเนี่ยยังไม่พร้อมหรือยังไม่ได้มีความเข้าใจในระบบที่เป็น democracy เนี่ยอย่างดีเนี่ยเราเองก็คงจะพอเข้าใจได้ว่ามันอาจจะก่อให้เกิดผลที่ตรงกันข้าม
ครับ
ในแง่ในแง่ของการที่ก่อให้เกิดการเลือกตั้งตรงนั้นก็ได้ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยพี่ไม่พี่ไม่มีข้อมูลมากพอที่จะบอกว่าจังหวัดไหนบ้างที่พร้อมจังหวัดไหนบ้างที่ไม่พร้อมแต่พี่คิดว่าบริบทของแต่ละที่เนี่ยมันจะทำให้การตัดสินใจว่าที่ไหนควรจะมีผู้ว่าเนี่ยต่างกันออกไป
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเชื่อไหมแต่พูดตรงๆว่าเปล่าไม่ได้ไม่ได้กังวลคือคือในแง่ในแง่ พี่จริงๆพี่ว่าพี่กับพี่ชาติหรือทีมงานเราคล้ายๆกันในแง่ที่ว่าเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้คิดเราไม่ได้อยากจะคิดเหมือนนักการเมืองนะจ๊ะ
อืม
เรารู้สึกว่าเรามาทำงานเมือง ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยวันนี้สิ่งที่เราทำได้คือพยายามคิดนโยบายที่จะแก้ปัญหาเมืองที่เราอยากจะเข้าไปแก้ อย่างอื่นเนี่ย มัน out of context สำหรับเรานะตอนนี้นะเราก็จะรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องที่เราอยากจะแก้นโยบายที่ดีที่ควรจะแก้เป็นยังไงเราก็เตรียมพร้อมจะมีนโยบายนั้น จริงๆวันนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วสิ่งที่เราอยากจะใช้ที่สุดในการที่ทำให้คนเลือกเราเนี่ยคือนโยบาย เราไม่ได้อยากใช้กระแสหรือว่าอยากใช้ความรู้สึกแต่เราอยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกว่านโยบายที่ท่านคิดว่ามันจะทำให้ช่วยกรุงเทพมหานครในความคิดของท่านเนี่ยดีขึ้นได้เนี่ยเป็นยังไง แล้วเราก็มีความหวังเต็มเปี่ยมว่านโยบายที่เราตั้งใจคิดเราลงพื้นที่เนี่ยจะเป็นนโยบายที่ทุกคนเนี่ยเห็นด้วยว่าเป็นนโยบายที่เหมาะสมที่จะใช้ในการแก้ปัญหากรุงเทพแล้วนั่นก็คือเลือกการเลือกเรานั่นเองค่ะ พี่พูดตรงๆนะว่าสิ่งที่พี่พูดที่พี่จะพูดต่อไปเนี่ยคนฟังอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าทำได้จริงหรือเปล่านะแต่ในแง่พี่พี่รู้สึกว่าเราทำได้อย่างเดียวคือเราต้องตัดสินใจ based on สิ่งที่คิดว่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนกรุงเทพ ในการตัดสินใจไม่ว่าทำงานกับใครก็ตามถ้าเกิดเราได้เข้าไปทำงานในในกรุงเทพมหานครเนี่ยแสดงว่าความรับผิดชอบของเราก็คือว่าทำยังไงให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับคนทุกคนอย่างที่เราบอกไว้ถูกไหมคะแน่นอนว่าการทำงานกับภาพภาพใหญ่เนี่ยเป็นหน้าที่หนึ่งที่ต้องทำการตัดสินใจที่ต้องต้องเกิดขึ้นในการที่จะทำงานร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าถามพี่วันนี้พี่คงคิดว่าการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยต้องมาจากการมาจากสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ทำให้กรุงเทพเนี่ยดีที่สุด พี่อย่างที่บอกนะพี่ไม่มี background นักการเมืองแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นนักการเมืองในวันนี้นะ ก็เลยไม่สามารถที่จะให้เหตุผลอื่นได้ว่าควรจะตัดสินใจ based on อะไรนะจ๊ะแต่ว่าถ้าถ้าตอบโดยหลักการก็คิดว่าในเมื่อเราเข้ามาเพราะอยากจะทำให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่ขึ้นพี่คงตัดสินใจ based on ตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
ก็คือทำเท่าที่อำนาจเรามี
ทำเท่าที่เราทำได้ให้ดีที่สุดใช่
อา ครับผม
พี่คิดว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเป็นเมืองที่น่าเที่ยวทุกคนรู้กรุงเทพน่าเที่ยวนะคะแล้วกรุงเทพได้รับ ลำดับต้นๆของโลกในการที่เป็นเมืองที่น่าเที่ยวพี่อยากจะ สนับสนุนให้คนทุกคนหรือคนกรุงเทพทุกคนเนี่ยมามาช่วยกันทำให้กรุงเทพเนี่ยไม่ใช่เมืองแค่น่าเที่ยวแต่เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับคนทุกคนค่ะ